สวัสดีครับ ฝากเงินดอกเบี้ยสูง ไม่เสียภาษี มีจริงไหม มีครับ วันนี้เรามาดูเงินฝากกำปั่นทอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันจากธกส ที่ให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงท้าย มาดูกันเลยว่าคุ้มยังไง และมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ดอกเบี้ยแบบขั้นบันได ยิ่งฝากนานยิ่งสูง โครงการนี้แบ่งดอกเบี้ยเป็น สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง ห้า เดือนแรก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ช่วงที่ สอง หนึ่ง เดือน หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ช่วงที่ สาม แปด วันสุดท้าย แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเฉลี่ย หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน ทบเข้าบัญชีวันที่ สิบห้า ถอนได้วันที่ สิบหก ไม่ต้องรอถึงครบกำหนด เงื่อนไขการเปิดบัญชี เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ไม่จำกัดสูงสุด เปิดได้ทั้งบุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป และนิติบุคคล ไม่เสียภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา เปิดรับสมัคร สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ ข้อที่ต้องระวัง ถอนก่อนกำหนดเท่ากับเสียค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดถอนหรือขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ตัวอย่างถอน ห้าหมื่น บาท เท่ากับโดนหัก ห้าร้อย บาท ห้ามให้เงินเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเงินเหลือต่ำกว่าจะหลุดจากโครงการทันที จะได้ดอกเบี้ยแบบออมทรัพย์ธรรมดาแทนที่ต่ำกว่ามาก ถอนต้นเงินต้องไปสาขาเจ้าของบัญชี ไม่สามารถทำที่สาขาอื่นได้ เปิดบัญชีช้าเท่ากับฝากไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน โครงการสิ้นสุด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกันทุกบัญชี ยิ่งเปิดช้ายิ่งฝากได้น้อยวัน เหมาะกับใคร มีเงินก้อนไม่ใช้ในช่วง หก เดือน ต้องการดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์ธรรมดา ไม่อยากผูกมัดเงินนาน อยากได้ดอกเบี้ยมาใช้ทุกเดือน ช่องทางสมัคร สาขาธกสทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 เปิดรับสมัคร สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือจนกว่าเต็มวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท สรุปด่วน ข้อดี ดอกเบี้ยสูงสุด แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงท้าย ไม่เสียภาษีบุคคลธรรมดา ได้ดอกเบี้ยทุกเดือน เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาท ข้อควรระวัง ถอนก่อนกำหนดโดนค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้ามให้เงินเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ต้องวางแผนการเงินให้ดี คำแนะนำสุดท้าย ก่อนฝากตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณไม่ต้องใช้เงินก้อนนี้ใน หก เดือนข้างหน้า เพราะถ้าถอนก่อนกำหนดจะพลาดโอกาสได้ดอกเบี้ยสูงในช่วงท้าย ถ้าคุณสนใจรีบไปสมัครที่สาขาธกสใกล้บ้านคุณได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องสรรสาระไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลการเงินดีๆ เกี่ยวกับการเงินครับ มีคำถามคอมเมนต์ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ